ไหนมา
พี่
ไหนไปตามใคร
เอาตัวเอารถพวกเจ้านะ
ไป เออไปตามมาที่บอกปัดหลังเร็ว
มาเร็วๆเป็นพระอาจจะไปผู้หญิงตาม
เออเป็นพระให้ผู้หญิงตามทำไมเออ เออพูดถูกกับเพื่อน เออเราเป็นผู้หญิงเนาะ
คุณแม่ลูก
บอกพระมาไวๆเป็นผู้หญิงให้ไปตามได้ยังไงเออเพื่อนพูดถูกอ่ะ
ไปเอามาที่ประจำที่
อยู่ไหนนะพระพี่ไปไหนละ
มึงแกเนี่ย
เออ
ตามมาที่หนู
เออ
เอ้ยที่บอกเอง
ตามดิ
เออไป
เอาหมูมาอยู่
เร็ว
นู่นนู่นน่ะ
หายออกจากบ้านเราได้ยังไงเร็ว
เฮ้ยมึงไปเป็นผู้ชายไปตามดิ
มึงเนี่ยเป็นผู้หญิงเร็ว
แล้วเล็กกวาดมาไปที่บ้านนะ
เอาไป
เออเออไปไป
เจ้าอย่าออกไปดิเราปัดหลังนี่
เอาไป
เอาเจ้าไปตามค่อยไปเห็นยัง
ไปดิ
ไอ้พวกมึงไป ไม่มี มาตามมาอยู่
เอาไม้คาดผมเหี้ยเลยวะ
Happy birthday to you
เป็นคุยเองอ่ะ
เดี๋ยวมึงก็เดี๋ยวมึงก็เดี๋ยวมึงก็ รถไปจอดนอกวะ
หลวงพี่ ตามมาดิ
เอาไปตามพระเข้าไปในเลย
ไปที่ไปที่ ตามไปไหน
บอกดิว่าชื่ออะไร หลวงพี่เจ้าย่างเองมึงนั่งเจ้าเดินเองเฮ้ยหลวงปาไม่ต้องปัดนะเนี่ยอ่ะ
อืมอืม
เขาไปร้องไหน บอกเบียร์ไปปัดหลัง
อืม
ใครมั่งที่มาบอกกูเลงไว้ให้6 นาทีเร็วๆ
เออต้องให้สมจิตมาตามเนี่ย
ไอ้ค่อยตามจากหลวงพี่
เออก็ใช่ดิ พวกนี้ไม่รู้จักเวลาเนี่ย
มันหลับ
ลำบากเพื่อนเนี่ยเพื่อนต้องมาตามเนี่ยไม่รู้จักเวลากันเลยเนี่ย
หลวงพี่จ๊ะ
เออ
เดินตรงที่มนตรงนั้นทุกออกให้พ่อหลวงพ่อนั่ง ไปผมมักโลกกับคนนะ
อืม โอ้ยร้อนเว้ย
เดินตรงๆหลบพระด้วยหลบพระด้วย
เออ ได้ยินไหมหลบพระด้วย
อย่าไปนี่ค่ะ
รู้ซะบ้าง เออนี่
เดินนั่งค่ะเชิญ
เออ ลงซะบ้าง
กูไม่รู้อย่ามาทะลึ่งกับพวกกู
อืม อือหือ
ลูกมึงตากแดดอยู่โน่นก็บายไปจากอะไรมึงนี่
ถ้ามีก็เอาข้างหน้าไว้ข้างหน้านะนี่เอาข้างหน้าไว้ข้างหลัง
เราไปตามพระลงมาเร็ว
เอาข้างหลังไว้ข้างหน้า
มัน Happy New Year มันเกินมาตั้งนานแล้วนี่มันจะ
เขาเรื่องของพวกเจ้าให้นอน
เมื่อวานวันเกิดเขาเขาเป่าเค้กอยู่เมื่อวานเนี่ย
บอกเพื่อข้าวดึกออกไปยังอ่ะมึงปามาฟังเล็กดิ
เออฟังเล็กที่ลุงปา
พัดลม อ้าวมึงถีบกูทำไมอ่ะ
เออเออ
มึงมารักอยู่บ้านกูกับลุงปาได้ไงอ่ะ
เออ
บ้านเจ้าเดี๋ยวไม่ใช่บ้านลุงปาไม่บ้านกู
ยังไง
ของพ่อใหญ่ปาไม่ใช่ของกู
เออ เก่าไม่เก่าอ่ะ อืม
ไปใช้พวกมันเลยปา
อืม
นี่ได้ไงที่มาเอาบัตรของห้องไปเบิกแล้วมาหลี หลังก็ไม่เปิดเบี้ยมาเร็ว เดี๋ยวพี่แป๊กอยู่นั่งอยู่นะบอกแป๊กมานี่คนที่นอนบอกยังไม่เปิดพัดลม
อืม
เครื่องนี้ไง
แป๊บไปคนหนึ่ง
บักเป๊ก
เออ
มารอปัดหลัง เดี๋ยวตามมาอยู่
อืม เดินล่มๆเหอะเบื่อเดินตามมันร้อนเหลือเกิน
เออตามมา
มันลูกพุทธธรรมก็ร้อนเหมือนกันนะ
เขาบอกมึงจะตามกูทำไม
เออ
เอาขนาดนั้นเลย
ขอขยายแป๊บนะไม่ไหวจะเดินตามเขาแล้วขยายแป๊บ
เขาบอก มึงจะตามกูทำไม
เออ เออ
เอาทุกคำเลยนะ
เอาเฮ้ยเพื่อนเขาให้ไปตามไปทำอะไรอ่ะ โอ้ย ทิ่มตานี่หักไปครึ่งนี่ แป๊บ มันไปไหนอะ ไปตามเขาบอกเขามาตามเธอไปไหนวะน่ะ ไปตามวะน่ะ
ตามพระนั่งแล้วตามใครอีกอ่ะ ย่า
<laughs> อะ
หัวตัวจริงอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ตามใครแล้วนะ ตามพระแล้ว
เราจะทำวิธี
ตามใครแล้วนู่นก็ไปตามผู้ใหญ่ป้าแล้วคะเนี่ย
ตามเขาเองเขาอยากโดนทำร้ายก่อนอะไรตามเอง
เออไปตามผู้ใหญ่ป้ามาปัดได้แล้ววันนี้
อันนี้เราค่อยมาเรียก
เนี่ยบอกรอก็เต็มแล้วไปตามผู้ใหญ่ปลาเลยบอก มานั่งคอยกันเต็มแล้วไปตามผู้ใหญ่ปลามาได้แล้ว
เดี๋ยวก็มา
บอกคนมารอเต็มแล้วผู้ใหญ่ปลาอย่างนี้ เมื่อยแล้วตอนนี้เมื่อยแล้วนั่งเมื่อยแล้วร้อนแล้ว
เย็นนี้มีหนังนะป้า ว่า
บอกผู้ใหญ่ปลาฮะ
เขาเจ้าจัดงานกี่วัน
งานอะไร อ๋อเดี๋ยวจ่ายให้เต้นอีกอยากเต้นใช่ไหม ไม่เธอชอบไหม
ไม่รู้แล้วแต่ว่าบอกตู้นี่มันจะเปิดก่อน4 โมงไหม
ไม่รู้ต้องดูต้องถามยูดิว่า
มันจะช็อตไม่งั้นเราออกเลขไม่ได้นะลุงมันนึกว่าพัดลม
เออ
นะยุให้ฟังนะ
เออสนุกใช่ไหม
พวกกลุ่มพวกมืออ่ะ
สนุกใช่ไหม
เออ ลูกนั้นกูไม่ต้องบอกว่าอยู่ในเกงในแล้วก็
เออ
ให้ยังวันนี้ถามแค่ยายาว่าวันนี้เขาฉายหนังหรือเปิดเพลง
วันนี้เหรอ
เขาจะเปิดเพลงก่อนฉายหนังไหม
วันนี้จะเปิดเพลงหรือฉายหนังน่าจะฉายหนังก่อนมั้งวันนี้
ถ้าเปิด
คิดว่านะ
ถ้าวันนี้ฉาย ตอนนี้ไม่รู้เพราะยัง
เออเดี๋ยว
มันเป็น 2 วันแต่ไม่ยังไม่ตาย
พอเมื่อคืนนี้เราเปิดเพลงแล้วไงเต้นแล้วไงเดี๋ยวนี้อาจจะฉายหนังให้เราดูหนังสองเรื่อง
ฉายหนังเลยใช่ป่ะ
ใช่ใช่วันนี้ แล้วก่อนฉายหนังเขาก็จะเปิดเพลงให้เต้นก่อนไง
อ๋อเปิดอยู่ใช่ป่ะ
เออเปิดแล้วให้เต้นเหมือนวันนั้นน่ะเธอเต้นอยู่หน้า
รู้แล้วพูดบอกแล้ว
ในหน้าจอหนังอ่ะอย่างนั้นอ่ะ
ถ้าเปิดนี่คือให้4 โมงเย็นบอกมันด้วย
เออใช่ใช่ใช่เพื่อน
4 โมงเย็นขึ้นไปเขาเปิดได้
รอร่มก่อนไงรอร่มก่อนเนาะ
วันนี้ฉายหนัง2 เรื่องนะ
ใช่สองเรื่อง
มีหนังภาคอีสานนะ
ไม่รู้เหมือนกันต้องถามคนเปิดว่าเขาจะเอาหนังเรื่องอะไรใช่
หนังดั้งเดิมแล้วอ่ะบอกโบวะ
เออ น่าที่รู้ก็น่าจะหนังไทยเรื่องถ้าจะบ้ามั้ง
ที่บอกอามถ่ายรูปข้างหน้านะ
เออ นำแสดงโดย อาร์มเป็นพระเอกไง
ไม่
เออไปถามดูดิไปถามดูดิอาร์มเป็นพระเอก
ใช่ปาบอก ไม่ใช่ปา
หนังไทยเรื่องถ้าจะบ้า เออ
กระโปรงนักเรียนอะไร หัวยาย่าเป็นเสื้อสีครีมไหม
ใครอ่ะ กูไม่มีผัว มีที่ไหนเล่า
เปิดแอร์ไม่เป็นคัดเอาใหญ่เลย
เออ
เขาบอกหัวไปยาย่าสิ
มั่วแล้วมึงนี่
มา
ใคร
โอเค
สีครีมไหนอ่ะ ครีมไหนอีก
ไม่บอกเดินท้อง
เพื่อน พูด
ท้องโรงพยาบาล
พูดมึงถามเองแล้วมึงก็ตอบเองแล้วก็หัวเราะเอง
เดินท้อง 1 เดือน
เฮ้ยอันนี้มัน
แต่ซีพี่อีกเรื่องแย่แล้วเมื่อกี้นะ
นี่นะคะ
ดู
บ่ายสอง
ตอนนี้
คนที่อยู่ตรงจุดนี้จะ
ป้า
มาปัดหลังแล้วจุด ของพวกที่ ไม่ค่อยอาบน้ำจะถึงเวลาบ่ายสองเช้ารอบหนึ่งบ่ายสองรอบหนึ่งจะไปอาบน้ำ น้ำคลองที่ สระนะคะที่เขาเปิดน้ำระบายเข้ามาให้เรานี่ พวกกลุ่มนี้ จะต้องไปอาบชำระกายทุกบ่ายสองนะคะช่วงเย็นก่อนจะกินข้าวนะคะ ชำระร่างกายแล้วก็เอาผ้าไปซักด้วยนะคะ พวกลูกพี่ก็จะถือพวกสบู่อะไรไปให้ถ้าอาบในนั้นกันนี่มีด้วยพระศรีมีโดนหมดกลุ่มจุดนี้ ต้องให้ไปอาบชำระร่างกายไม่เหมือนจุดที่เขานอน ที่เขาอาบในห้องน้ำกันนะคะเนี่ยนี่ หน้าที่ปลาจะเกณฑ์คนไปอาบน้ำเรียงเลยนะเรียงว่าครับโชคดีเพื่อน โชคดีน้อง จุดนี้ปลาจะเป็น ช่วยด้านนี้นะคะไปกันแล้ว ไปกันแล้ว สมจิตเพื่อนๆเธอไปอาบน้ำกันแล้วอะ ไปเล่นน้ำ คลองกันแล้วเธอจะไปเขาไหมอะ ไปไหม เธอชอบอาบน้ำคลองไหม เอาปะชอบปะ อาบน้ำคลองอะ คนที่จะไปอาบน้ำ เพื่อนที่ไม่ค่อยอาบน้ำกันจะไปอาบที่นู่นกันบ่ายสอง
เอามาปัดล้างหมดเลยไม่บอก
ชำระร่างกาย